บ้านหลังนี้นวลนางขาย สนใจติดต่อมานะคะ หน้ากว้าง 6 เมตร ลึก 12 เมตร 2 ชั้น เป็นทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นนะคะ อยู่หมู่บ้านพฤกษา 3 ค่ะ สนใจติดต่อมานะคะ ตามเบอร์ที่บอกไปเนี่ยค่ะ ขายไม่แพงค่ะ ต้องการขายด่วนค่ะ เนี่ย นี่ถ่ายเฉพาะให้ดูหน้าบ้านนะคะ สวยค่ะ ข้างบนมีดาดฟ้า สนใจติดต่อมาเลยค่ะ